你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ 老师ขวัญนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง 我们的身体 ร่างกายของเรา โถ โถ ศีรษะ 鼻子 鼻子 จมูก 嘴 嘴 ปาก 眼睛 眼睛 ตา 耳朵 耳朵 หู 手 手 มือ 腰 腰 เอว 脚 脚 เท้า 肩膀 肩膀 ไหล่ 腿 腿 ขา 膝盖 膝盖 เข่า ต่อไปก็จะเป็นเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆฟังกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า โถเหอเจียนปาก
头、肩膀、膝盖、脚，膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚，膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。
ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ เหล่าชื่อฝากให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 เขียนตามรอยเส้นสีเทา และก็หน้าที่ 26 โยงเส้นจับคู่รูปภาพที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ เหล่าชื่อฝากให้เด็กๆกลับไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า 再见。